สวัสดีค่ะชบาพามูนะคะในวันนี้จะพามาเปิดดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่ก่อนจะไปเปิดเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์หนอศาสตราพยากรณ์กันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะใช่แล้วโอ้โหเมื่อวันศุกร์เนาะที่เราเปิดกัน
อืม
เครียดเหมือนกันนะแต่ก็น่าเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้
อืม อืม
แต่ครั้งนี้เป็นของดวงคนวันเสาร์
อืม
หวังว่าทุกอย่างคงจะราบรื่นนะคะ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เรามาเริ่มวันเสาร์ในเรื่องของงานกันเลยดีกว่า
ค่ะได้เลยค่ะ
นะ คนวันเสาร์การงานวันเสาร์จะเป็นยังไงนั้นวันเสาร์การงานทำอะไรอยู่อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้นแต่อยู่แล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นเป็นที่รัก ของหลายๆคนในที่ทำงาน เรียกได้ว่างานวันเสาร์เนี่ยพยายามทำอะไรทำให้เต็มที่เต็มความสามารถและทุกอย่างมันจะตีกลับมาในเรื่องของความรักความเอ็นดูความเมตตาจากผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ทำแล้วดีทำแล้วได้ทำแล้วขึ้น เรื่องของงานวันเสาร์เด่นในเรื่องนี้ การเงินล่ะวันเสาร์การเงินรู้สึกว่าจับต้นชนปลายอะไรจะยากสักหน่อย เงินที่หวังไว้เงินที่คิดว่าจะได้เงินที่ควรจะต้องได้กลับไม่แน่ไม่นอนซะแล้ว การเงินต้องระวังให้ดีนะบริหารการเงินให้ดีคนวันเสาร์สิ่งที่วางแผนไว้ในสัปดาห์นี้เรื่องของเงินมันจะไม่เป็นตามเป้าเลย สิ่งที่อยากจะได้สิ่งที่อยากจะหวังถึงเขายืนยันตัวเลขแน่นอนแล้วจะต้องได้แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สวิงมากเรื่องของเงิน วางแผนดีๆไม่แน่ไม่นอนจริงๆการเงินสุขภาพคนวันเสาร์ ต้องบอกเลยตรงๆว่าเรื่องของสุขภาพคนวันเสาร์นั้นปัญหาอย่างหนึ่งคือความเรียกได้ว่าความคิดเรื่องของระบบเลือดเรื่องของหัวใจซึ่งมันลิงก์หากัน ทำให้มีปัญหาในบางเรื่องหัวใจไม่ค่อยดีทำให้สมองเครียด ความคิดเรื่องของความเครียดทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะเรื่องนี้ระวังให้ดีเลย มันอยู่ในเวแบบนี้ทั้งนั้นเลยคนวันเสาร์สุขภาพเรื่องนี้ ต้องระวังเรื่องนี้ หนักๆจริงๆจังๆด้วย คนรักคู่ครองคนวันเสาร์จะเป็นยังไงโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องของคนรักคนคู่ครองคนวันเสาร์นั้นจะมีเสน่ห์มากมายมหาศาล เหนื่อยหน่ายกับหัวใจเรื่องอะไรก็ตามแต่สัปดาห์นี้จะมีคนเข้ามา support หัวใจในเรื่องต่างๆในมุมของแบบ ตะมุตะมิงุกงุกยิกยิกเรื่องของเด็กๆเรื่องของอารมณ์แบบเด็กๆวัยรุ่นจะกลับเข้ามาในดวงชะตาของความรักคนวันเสาร์ คนมีคู่เป็นยังไงคนมีคู่ยังประคองความรักต่อไปได้ คนโสดจะเป็นยังไงคนโสด จะอยู่ในอารมณ์แบบ ตะมุตะมิเด็กๆกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กไม่มีอะไรขยับไปทางไหนที่ดีขึ้นในสถานะแบบนั้นต้องตอบตรงๆว่าความรักคนโสด ยังต้องโสดต่อไปก่อน คนมีคู่มันจะมีอะไรเข้ามา support ในบางเรื่องให้พอได้กระชุ่มกระชวยในหัวใจเท่านั้นเอง
คนที่เกิดวันเสาร์อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะอาจารย์ไม่แพ้วันศุกร์เหมือนกัน
ครับ
เรื่องเด่นของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้คืออะไรคะ
เรื่องเด่นคนวันเสาร์สัปดาห์นี้คืองาน ทุ่มเทอะไรลงไปกับงานที่ทำอยู่และผลตอบรับจะกลับมาในทางซึ่งดีมากๆผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่เห็นความดีความงามในงานที่เราทำลงไปเรื่องนี้เด่นมากทำอะไรได้เท่านั้นทำอะไรได้ดีแบบนั้นเลยเรื่องของงานแต่มันสวนทางกับเงินนะ เงินกับ วางแผนให้ดีเถอะเงินมันจะไม่มาตามรอบที่มันควรจะต้องมาเลยจะติดจะขัดไปซะหมด เรื่องนี้วางแผนให้ดี
อย่างนี้ก็น่าเป็นห่วงใกล้เคียงกับวันศุกร์เลยนะคะเนี่ย
สุขภาพเนี่ยเรื่องของความเครียดเรื่องของหัวใจมันลิงก์หากันทันทีทันใด มันจะมีผลทันทีเพราะอะไรที่เครียดขึ้นมาปุ๊บ หัวใจไม่ดีเลือดเต้นไม่ดีหลากหลายเรื่องแบบนี้มันส่งผลมากในสัปดาห์นี้คนวันเสาร์
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันเสาร์เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะการเปิดไพ่ทั้งหมด7วันในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะเหมือนที่บอกค่ะการเปิดไพ่เป็นแค่ไกด์เท่านั้นเองนะคะไม่ใช่ เครื่องชี้บ่งชี้การใช้ชีวิตของในแต่ละคนค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากไว้สักนิดไหมคะ
ถูก แล้ว ได้ครับ ฟังเรื่องของดวงเรื่องของเปิดชะตาเรื่องนี้ ไม่ใช่ทุกคนซึ่งเกิดวันนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ
บริบทของดวงแต่ละท่านมันมีปัจจัยหลายเรื่องเข้ามากระทบจริงๆจังๆเรื่องนี้มันคือเรื่องกว้างๆสำหรับคนที่เกิดวันนี้เท่านั้นเนาะทั้ง7วันเนี่ยมันคือเรื่องกว้างๆเรื่องซึ่งสโคปแคบกว่านั้นจะเกิดแบบนี้แบบนั้นไหมมันอยู่ที่ชะตาแต่ละคนด้วย
ค่ะ
ดวง มันเป็นของแต่ละบุคคล ชี้ชะตาก็อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะเดินตามทางที่ถูกทำนายไหมหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงชะตาให้มันกลับร้ายกลายเป็นดีขึ้นมาได้ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณตัดสินใจนี่คือไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเฉยๆเท่านั้นเอง
ค่ะถูกต้องค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเปิดดวงกันใหม่นะคะอาจารย์
ได้ครับผม
โอเคค่ะงั้นชบาพามูและอาจารย์หนอศาสตราพยากรณ์ต้องขอลาไปก่อนนะคะในสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะมาดูว่าเราจะเปิดสัปดาห์ไหนของเดือนอะไรกันนะคะ
ครับผม
วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ